สวัสดีครับ อยู่กับผมเราสโกกดั้มซิ่งเช่นเคยครับ ทักทายพี่น้องวันอังคารที่สามสิบมีนาครับ เช่นเคยครับ อยู่กับทีมงานพี่เหี่ยวโชคเจริญทรัพย์ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง แมคโครตีปลาครับ ครับ มื้อนี้เขามาตีปลากันสองคันครับ หลังจากคันเก่าเพิ่น ตีมาประมาณ สามสี่มื้อแล้วครับ พอดีคันใหม่เพิ่นมาขุดท่อวางสระอยู่ใกล้ๆ ก็เลยย้ายมา กด ขุดต่อไงขอนช่อยกันนะครับ ขุดต่อ วางปลา เป็นปลาบ่ใหญ่ปานใดครับ ตกใหม่บ่ใหญ่ปานใด ครับ
อ้าวเขา ก็หลังว่า ก็ว่าแล้ว
ครับหัวหน้าคือเก่าครับ
ยังขึ้นเลยไอ้
เอฟ ซี ตัวยง
อะไรวะ
การทำงาน สมิโตโม ร้อยสามสิบ รุ่นห้า
เออว่า มามามาพูด อืม
รู้เว้ากัน แล้วพ่อเขาบ่อยากแก่ไปใส่
ครับ
ปังปังเลย มาปังเลยว่าปัง
ฝั่งทางนี้ก็เป็นพี่สี่ร้อยครับ รุ่นห้าคือกัน ขุดอยู่คนละฝ่าย น่าทักทาย
เดี๋ยวสิพาไปใส่ตุนเด้อนี่ บ่มีแต่หมากเบ็ดไปซื้อหมากเบ็ดหาพวงต่อย
ตัวจะฆ่าหน่อยจิ้มจิ้มกันอยู่นี่เอาออกไว้ได้บ่นี่
ป่าโอ้
เออ
ป่า ป่า ป่าหลงป่า
ขนาดตอนน้อยๆเอาเบิ่งติ
ตัวอยู่ข้าเนาะ
โอ้ดึงยังรถดึง ดูดู หงองอ
ผู้หลัก
ได้ไกลแน่ครับเข้าไปไกลบ่ได้ ไงได้ เออ ไงดินไงขี้เถ้า
ต้องเย่ต้องต้อง ต้อง ต้องยิง ขนาดว่าประมาณเนี่ย ใช่ ไอ้หลาข้ากูอะไรก็ปู ต้องต้อง ก็มองก็มองบอกว่าใครเยอะ
เบิ่งน่ะบ่วิดีโอตัวบักแขกเว้าพื้น
ซูมิโตโมนี่ มาหมั่งซอยมื้อหนึ่งครับมื้ออื่นก็ ย้ายรถเข้าไปเฮ็ดงานโคกหนองนาคือเก่าครับ โพนบ่นั่น
บ่นี่ครับ
ต่ออยู่ค่าน้อยๆเนาะ
ก็ ตายหรอก เขาตายหมด
อย่างเดียวครับ
ไม่อยู่วิ่ง
น่ะต้นตอกกล่องนี้
哎呦呦，个，这个动物太阳了，太太光了，这个，大家光大家不不不不不要了啊！哎，光了，
นี่เราจะมองอยู่แล้วครับ
แต่ว่าส่งว่า เดี๋ยวไม่ว่าใครนั่นเรา เราเราว่าเราเราเราว่า
นี่รถจะมารถยัง
มอไซค์
ไม่ใช่
ไอ้
เอาไปไปใส่ตุนกันไป
อ่ะครับผม จบคลิปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าอีกเทื่อนึง ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เราจะโกกดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ